กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ enjoy indy Channel นี้มีแต่สาระลิเปียนะครับนะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ พอดีผมได้ของเล่นชิ้นใหม่มานะครับก็เลย ถือโอกาสนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับ สายที่ต้องการ auto spell แบบสะใจนะครับนะเป็นของเล่นราคาแพงนะครับต้องขอบคุณคุณซีด้วยนะครับที่ให้ยืมมานะครับ นั่นก็คือ สตันเนอร์บวก8ครับนะแต่ว่าสตันเนอร์บวก8ใส่การ์ด Mutant Dragon นะครับแล้วก็ใส่การ์ด บัดดี้ไนท์นะครับนะเรียกได้ว่า สาย auto spell นั่นเองนะครับนะ วันนี้นะครับก็จะมา test ให้ดูแล้วก็ผมก็เลยถือโอกาสนะครับใส่ การ์ดคาสะนะครับก้ามคาสะแล้วก็ฮูกแดงฮูกฟ้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี auto spell ก็คือนะครับ Mutant Dragon นะครับแล้วก็บัดดี้ไนท์นะครับ Mutant Dragon นะครับก็จะ มีคุณสมบัตินะครับมีคุณสมบัติก็คือ เพิ่ม Attack 15 นะครับแล้วก็มีโอกาสใช้ Fireball level 3นั่นเองนะครับนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่จะออกก็คือ นี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ออกก็คือ 5% นั่นเองนะครับไฟ อะไรเนี่ย Fireball เวล3นะครับ 5% แล้วก็ ถ้าเกิดมีเวล10ก็จะออกเวล10นะครับโอกาส 5% เท่ากันนะครับนะ โอเคนะครับแล้วก็ส่วนของ การ์ดบัดดี้ไนท์นะครับบัดดี้ไนท์ อันนี้นะครับก็จะมีโอกาส ใช้ Meteor Storm นะครับเวล1นะครับเวล1นะครับส่วนโอกาสที่จะออกก็คือ 2% นั่นเองนะครับนะซึ่ง นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรามี เซต auto spell หลายส่วนนะครับนะก็คือ จะมีของคาสะด้วยนะครับนะ ซึ่งของคาสะเนี่ยนะครับการ์ดคาสะก็จะเป็น Fireball นะครับแล้วก็ Firebot level 5นะครับโอกาส 2% เช่นกันนะครับนะ แล้วก็ฮูกแดงฮูกฟ้านะครับฮูกแดงฮูกฟ้า ฮูกแดงฮูกฟ้าฮูกฟ้าเนี่ยนะครับจะมี skill อิมนะครับเลเวล3นะแต่ว่าโอกาสแค่ 0.3 เท่านั้นเองนะครับนิดเดียวนะแต่ว่าถ้าใส่คู่กับโอบารอนนะครับก็คือฮูกแดงนะครับจะมีโอกาสออก Lightning นะครับ นะ ออก Lightning ก็รู้สึกว่าน่าจะ 2% เช่นกันนะครับ นะเล็กอาเทนานี่ 3% นะครับนะโอกาสออกนะเพราะฉะนั้นก็เฉลี่ยนะครับว่าโอกาสออกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่า มีหลายส่วนนะครับนะเพราะฉะนั้นน่าจะเพลิดเพลินนะครับ วันนี้อาชีพที่เอามา test นะครับก็คือ Monk นะครับเป็น Monk คอมโบที่ไม่ได้อัพคอมโบนะครับนะ ฟังไม่ผิดนะครับเป็น Monk คอมโบที่ไม่ได้อัพคอมโบนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดผมอัพคอมโบเนี่ยเวลา เวลาต่อย monster เนี่ยมันจะมีการชะงักนิดนึงนะครับเพื่อให้กด skill คอมโบนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราไม่อัพนะครับมันก็จะสามารถต่อยได้ต่อเนื่องนะครับโดยที่ไม่มีจังหวะชะงักให้เรากดคอมโบนั่นเองนะ แต่ว่าผมก็ยัดไปเลยครับ skill triple ขั้น 10 นะครับซึ่ง โอกาสติดจะ 20% นะครับแต่ว่าถ้าอัพแค่ขั้น 5 จะเป็นโอกาสติด 25% แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าอัพขั้น 10 damage ที่ได้จะเป็น 300% นะครับแต่ว่าถ้าอัพแค่ขั้น 5 โอกาสติดเยอะขึ้นแต่ damage 200% ครับซึ่งมันเบาครับนะ ถ้าชอบสะใจก็จัดไปเลยนะครับนะ ก็เป็นประมาณนั้นครับ นะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เรียกลูกบอลก่อน นะ เรียกลูกบอลนะครับเรามาดูกันนะครับว่า สายที่ใส่ของ Auto Spell Full ขนาดนี้เนี่ยมันจะมันแค่ไหนสะใจแค่ไหนนะครับนะแล้วก็จะติดบ่อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมกดยาเร่งด้วย ยาเร่งนะครับ แน่นอนครับเนื่องจากว่าเป็นสาย Auto Spell ผมก็เลย มี Black Smith นะครับมา buff ให้เพราะว่ามันเราถือค้อนนะครับเราถือค้อน buff ได้นะครับ buff ของ Black Smith ได้ แล้วก็ AB ตัวเองได้ครับAB ตัวเองได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับแอบมีกิมมิคพิเศษนิดนึงนะครับก็คือถ้าเกิดเรา มีโล่นะครับโล่ auto heal นะก็คือโล่ใส่การ์ดลิงถือลูกท้อนะครับ นะ แล้วเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดเราอัพ heal นะครับอัพ heal เต็ม10นะครับอัพ heal เต็ม10นะ เราจะสามารถทำ bug auto heal ได้นะครับโดยการที่เราใส่โล่เข้าไปนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับผลของ skill auto heal ยังคงอยู่ครับแต่เราไม่ได้ใส่โล่แล้ว ทำให้ Attack Speed ของเราเนี่ยไม่ลดลงนะครับนะ ถ้าเราใส่โล่ปุ๊บเนี่ย Attack Speed หายไป 3 เลยนะครับนะ ถอดออกก็ 86 เห็นไหมนะครับ Attack Speed มัน ไม่ลดนะครับแต่ว่าผลของ Auto Heal ยังอยู่นะครับแล้วก็เป็นการ Auto Heal เวล 10 ด้วยเรียกได้ว่า Auto Spell ทั้ง skill โจมตีและ skill buff ตัวเองนะครับนะเรียกได้ว่าโคตรโหดนะครับนะ buff เต็มที่นะ โม้ซะเยอะนะเดี๋ยว <laughs> ลุยเลยแล้วกันนะครับนะมาลุยมาดูนะครับว่าโอกาสติดมันจะเป็นยังไงนะครับ
Nightmares creep while you and me repeat.
นะ สังเกตไหมนะครับ Attack Speed 186 นะครับ
Suffocating,
เดี๋ยว เพื่อความมันสะใจนะครับผมจะ
always hesitating.
กดอาหารเพิ่ม Attack Speed อีกนะครับ
Set my heart afire.
เป็น 187 นะครับ 187 นะ นี่ถ้ากด Candy ไปอีกนี่ น่าจะเป็น 188 189 นะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันติดบ่อยแค่ไหนนะครับนี่นะครับ auto heal นะครับ ติด stun ด้วยนะครับ auto spell <laughs> Firebot อ่ะ auto heal นะครับ Lightning นะครับ ลงเล็กอีกนะครับ แม่งโคตรมันเลยล่ะนะ บอกเลย ติดเซลซะนะครับ <laughs> อะไรบ้างก็ไม่รู้เลย <laughs> นะครับ จะสังเกตว่าจะมี auto heal ด้วยนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้ติดบ่อยนะครับ แต่บางทีบทจะติดก็ติดรัวนะแปลกเหมือนกันนะติดเล็กนะครับ ติดเล็กอาเทน่านะครับนี่ auto heal นะครับ Meteor ติดนะครับ Firebot ติดนะ เรียกได้ว่าแม่งอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย <laughs> ลงเซลซะเลยครับนี่ Fireball ติดนะครับ เห็นนะนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อัพ INT ไปแค่ 20 นะครับทำให้ผลของ Auto Spell ไม่ได้แบบรุนแรงมากมายนะครับนะ แต่ว่าถือว่าเป็น damage เสริมแล้วก็ความมันนะครับนะ ความมัน
Bittersweet heat is suffocating.
ติดเห็นไหมรัวครับรัว อันนี้ผมอัพ heal เลเวล10 นะครับ ยอมสละ skill blessing เอาแค่เวล6นะครับ เพื่อที่จะมาเอา heal นะ เพราะว่ามันจะใช้ auto heal ได้นะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับนะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์ เห็นไหมรัวนะครับรัว รัวสะใจไปเลยล่ะนะครับนะถือว่าเป็นของเล่นชิ้นใหม่นะติด Improve นะครับ โอกาสติด 0.3 นะครับ แต่ว่าถ้าเราตีรัวสักขนาดนี้นะครับนะ โอกาสติดมันก็ต้องมีแน่นอนนะครับนะ มีแน่นอนนะ อันนี้ Attack Speed 187 นะครับ 187 นะแล้วผมใส่หมวกงูด้วยนะ ถ้าเกิดใส่เป็นปิโก้อ้าว เดี๋ยวนะ buff หมดนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง buff ก่อนนะ ตอนจะ test ใส่หมวกปิโก้นี่ <laughs> buff ดันหมดพอดีนะเอา <laughs> ลืม <laughs> นะเดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมแปล buff ก่อนนะลองไม่ใส่หมวกงูดูนะครับ triple ก็ติดบ่อยอยู่นะออกตัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ผลของ Double Attack นะครับ จากหมวกงูนะ มันจะคิดก่อน Triple Attack นะครับ นั่นหมายความว่า Double Attack จะมาก่อนนะ เนื่องจากว่ามันเป็น skill ของคลาส2นะครับ ส่วน Triple Attack รู้สึกจะเป็นของ ไม่ใช่ของ ตอนเป็นคลาส1นะครับ Double Attack นะ มันก็เลยน่าจะคิดก่อน ไม่รู้หรือนะ ผมก็มั่วไปงั้นแหละ <laughs> แต่เท่าที่สังเกตนะครับ Double Attack จะติดก่อนเสมอนะ โอ้นี่ทั้งเบิ้ลทั้งเปิ้ลโอ้ มัวซวยหมดนะครับ แอบบอกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็คือ skill Auto Heal นะครับ Auto Heal นะ Auto Heal ถ้าเกิดเรา login ตัวละครนะครับ หรือเดินข้าม map นะครับ คุณต้องใส่โล่ใหม่นะ ถอดแล้วใส่ใหม่นะครับ นะ จำเป็นนะครับจำเป็น อันนี้ พอใส่ปิโก้นะครับ พอใส่ปิโก้ Attack Speed จะเป็น188นะครับ188นะ แต่ว่าเพื่อความมันนะครับ เพื่อความมันผม จัดไปเลย candy 189นะครับ189เลย นะ ไม่ถึง190เว้ยน่าจะขาดอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องอัดเอจิไปถึงจะถึงนะ นะครับ แต่บอกเลยว่าสะใจแน่นอนนะครับนะ โอ้แค่นี้ก็เร็วหูหลูบแล้วล่ะนะครับ สะใจนะสะใจ แหม เรียกได้ว่าเป็นของเล่นราคาแพงนะครับ แต่มันนะ ผมบอกเลยนะครับ ความยิ่งเราตีเร็วนะครับ โอกาสมันก็ออกของ skill auto spell ก็เยอะนะครับนะ สังเกตนะครับ ผมจะชอบมา ทดสอบ กับ Static Golem นะครับ เนื่องจากว่ามอนมันเลือดเยอะครับ แล้วก็แข็งด้วยทำให้เวลาเราทดสอบเนี่ยเรา chain damage ได้นานครับนะ นะครับ ติดเล็ก Athena auto heal ด้วยนะ มี heal ตัวเองด้วยครับ auto heal นี่ไม่เสีย SP นะครับ ไม่เสีย SP นะ Fireball อู้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะ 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 นะ อันนี้เป็นของเล่นราคาแพงนะครับ แต่ ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณคุณซีนะครับ ที่ให้การ อนุเคราะห์นะครับ ยืม นะของเล่นมานะครับนะ เรียกได้ว่า auto spell มันเลยล่ะนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็น Priest นะครับ Priest บูนี่น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คงจะสนุกไปอีกแบบนะครับนะ ถ้าเกิด double ไอ้ triple attack เนี่ยคงต้องยกให้ Monk นะครับนะ แต่ว่าถ้าไปเล่นสายแบบ กึ่งกึ่ง critical เนี่ยผมว่าน่าจะมันนะถ้าเกิดเอาไปเล่น Priest คิ auto spell นะครับ โอ้โห แค่คิดก็มันแล้วนะ นี่ถ้า INT เยอะเนี่ย damage ของพวกเวทมนต์จะสูงนะครับ นะ ผมว่า INT up สัก 40 เนี่ยมันเลยครับเนี่ยมีทั้ง heal มีทั้ง นะ auto heal นะครับสามารถ เล่นได้นะครับกับอาชีพที่มี ที่สามารถอัพ heal ได้เวล10นะครับซึ่งอาชีพที่ทำได้ก็คือ Priest อะโค Monk Sup No แล้วก็ Crusader นะครับนะ Paladin ก็ได้นะครับ Paladin ก็ได้นะ คือต้องมี heal level 10นะครับจำเป็นนะครับเงื่อนไขก็คือ heal level 10เป็นเงื่อนไขที่จำเป็นนะครับ นะแต่ว่าพวก Rogue Stoker อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดไปจำ heal level 10มาเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในเงื่อนไขนะ ซึ่งผมเคยไป test มาแล้วแหละนะครับแอบไป test มาแล้วก็เลยได้คำตอบนะครับนะ ผมว่าบอกเลยว่าเพลินเกินห้ามใจนะครับสำหรับ อาวุธที่เน้นไปทาง auto spell นะครับนะ อันนี้เรียกได้ว่าเต็มสูบเลยล่ะนะครับ อันนี้ buff หมด พอ Attack Speed buff Attack Speed นี่โคตรมันบอกเลย โอ้มันอ่ะมันนะครับ แซวซะเลยล่ะนะ โอ้ โหดมาก <laughs> รัวรัวนะครับรัวนะ อันนี้มา test ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแนว auto spell นะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้มา test กระบองบวก8นะครับ stunner บวก8นะครับ1 มิวแทน แล้วก็1 บัดดี้ไนนะครับนะเป็นของเล่นราคาแพงแต่ว่า มา test ให้ดูนะครับนะมา test ให้ดูนะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับเรามีแฟนเพจอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับใครมีอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับนะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม